โอ้ยมาเก็บเห็ดโปะเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยหลายคักพุ่นน่ะ มีแต่ป่าโคกเห็ดโปะทั้งนั้นพุ่นน่ะ โอ้ยพุ่นน่ะ เก็บน้อยเดียวนี่ก็แป๊บเดียวนี่ก็เต็มกระคุพุ่น โอ้มีไปทัว โอ้ยพุ่น หลายคัก ดอกตูมก็มี โอ้ยดึงมา โคกเฮ็ดคักๆอันนี้ โอ้ย ค้ำไหลแรงเลย จิ้มเอา แน่น โอ้จังสีก็ได้อยู่ สูงนี้สูงเห็ด โป้หลายคัก วายมงกือ โอ้ยเห็ดหลายครับพี่น้อง หลายแห้งคัก โอ้ยเละเบิด ดึงแห้งพ่น ต้องจิ้ม นี่ จิ้มไม่ได้ดิมันแน่นอึ๊บ อยู่ในสวนเจ้าของเอง สวนกล้วย โอ้บ่นะงามคัก ดอกกำลังกินพอดีกิน ขันมาสากว่านี้คือสี บานห้อย คือสีเปื่อยเบิด ดอกยัง งาม ดอกนุ่มๆก็มี แต่ว่าคนก็มาเก็บหลายหลาย ว้าวพูดอะ ยังเยอะโอ้ยังเก็บบ่เบิด สำนี้ก่อนเด้อพี่น้องฝากซองชะมะแอร์ ชาแนลเลยเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องชะมะแอร์ ชาแนล ตอนนี้ขอตัวไปเก็บ เห็ดก่อนมาสิบ่ทัน สวัสดีค่ะ